สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FDA Podcast Health Product Guide เจาะลึกผลิตภัณฑ์สุขภาพ เลือกใช้อย่างไรให้ถูกต้อง โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.กับดิฉันบลูสุดาทิพย์ศรีลับสายรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เช่นเดิมค่ะ และวันนี้ค่ะ บูจะพาทุกคนไปพบกับหัวข้อเลือกใช้ยาอย่างไร ให้ปลอดภัยกับคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์ โดยวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ที่จะมาตอบทุกข้อสงสัยสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วเกิดไม่สบาย หรือสุภาพสตรีนะคะหลายท่านที่วางแผนกำลังจะมีน้อง วันนี้เราจะต้องเลือกยาอย่างไรให้ปลอดภัยกับทั้งตัวคุณแม่เอง และลูกน้อยในครรภ์นะคะ มียาอะไรที่กินได้ ยาอะไรที่ต้องห้าม วันนี้เราจะมาเจาะลึกพร้อมๆกัน โดยวิทยากรของเราวันนี้ค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรธนรัตน์สวนเสน่ห์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณโบ
วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะอาจารย์ค่ะอีกหนึ่งหัวข้อ
ครับผม
วันนี้เรามาทราบถึงเทคนิคง่ายๆสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือสุภาพสตรีสาวๆที่อาจจะมี plan ว่ากำลังจะมีน้องเนี่ยควรเลือกใช้ยายังไงคะอาจารย์
ครับก็จริงเป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่คุณสุภาพสตรีก็จะ concern มากนะครับ หลักการง่ายๆก่อนที่เราจะพูดถึงยาครับสิ่งที่คงต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือเวลาที่เราตั้งครรภ์เนี่ยครับสิ่งที่เรากังวลมากนะเวลา ที่ รับประทานสารเคมีหรือยาหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็คือสารพวกนี้จะมีผลทำให้เด็กทารกหรือลูกเราเนี่ยพิการหรือเปล่านะส่วนใหญ่กลัวพิการก่อนนะเพราะออกมาแขนกุดออกมาปากแหว่งเพดานโหว่หรือแบบโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมครับหรือแม้แต่ทำให้เสียชีวิตในระหว่างตั้งครรภ์ก็มีเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือว่าในช่วงระยะเวลาประมาณสามเดือนแรกซึ่ง ในถ้าพวกเรานึกภาพนะครับถ้าใครเคยตั้งครรภ์จะรู้ว่ากว่าที่เราจะรู้ว่าเราท้องบางทีเนี่ยปาเข้าไปเดือนที่สองแล้วบางทีปาเข้าไปเดือนที่หนึ่งกว่าๆแล้วบางทีสามเดือนด้วยซ้ำสำหรับคุณแม่ท้องใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกเลยเนี่ยครับเป็นช่วงที่เวลาที่มีการสร้างอวัยวะ ในในครรภ์ของคุณแม่นะน้องก็จะค่อยๆตกก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแขนค่อยๆงอกขาค่อยๆงอกหัวใจค่อยๆสร้างพวกนี้เป็นต้นดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการใช้ยากรณีของการตั้งครรภ์คือสามเดือนแรกเราเรียกว่าเป็นช่วงต้องห้ามเลยครับ นะยาหลายตัวเนี่ยถึงแม้จะใช้ได้แต่เราก็จะพยายามเลี่ยงใช้ ดังนั้นครับทริคง่ายๆเวลาที่เราจะเลือกยากรณีที่เราคิดว่าเราจะตั้งครรภ์หรือเรามีแพลนว่าเราจะตั้งครรภ์นะครับหรือว่าตั้งครรภ์ไปแล้วก็คือพยายามหลีกเลี่ยงยาที่ต้องใช้โดยการรับประทาน เอ๊ะฟังแล้วแปลก
ก็ต้องรับประทานนะยาเนี่ย
อ่าใช่เพราะเวลาที่เรารับประทานยาเข้าไปครับยาเนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ ยาทุกอย่างที่ลอยอยู่ในกระแสเลือดสามารถจะผ่านรก แล้วก็เข้าไปที่ตัวเด็กได้ ดังนั้นแปลว่าถ้าเรารับประทานยาเข้าไป หรือเราได้รับยาอะไรเข้าไปที่เข้ากระแสเลือดได้ ยาพวกนี้สามารถจะวิ่งผ่านจากตัวคุณแม่ไปยังตัวลูก แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับลูกได้นะ ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้ยาง่ายที่สุดครับ จำไว้เลยว่าคอนเซปต์ง่ายๆก็คืออย่าใช้ยาที่รับประทานครับ เช่น
อืม
เวลาเราคัดจมูก เวลาเรามีอาการอะไร เราใช้ยาทาภายนอก
อา
เราใช้ยาพ่น ซึ่งออกฤทธิ์เฉพาะที่ครับ มันก็จะไม่ดูดซึมเข้ากระแสเลือด หรือดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้น้อยมาก ดังนั้นยาพวกนี้คือยาที่ดูแล้วมีแนวโน้มปลอดภัยนะนี่คือทริคข้อที่หนึ่งนะ คือถ้าจะต้องใช้ก็หลีกเลี่ยงการใช้โดยการรับประทาน ให้ใช้เป็นยาเฉพาะที่แทนนะครับ
ค่ะ
ทริคข้อที่สองคือดีกว่านั้นอีกครับ
อะไรคะ
อย่าใช้เลยครับ
อา
<laughs> ทนฮะ อาการบางอาการทนได้ บางอาการอาการบางอาการหายเองได้ อาการบางอาการมีวิธีการในการรักษาอื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้ยานะครับ เช่น สมมุติคุณแม่เวียนศีรษะมาก แทนที่จะต้องรับประทานยาเพื่อลดหรือบรรเทาอาการเวียนศีรษะ นอนพักผ่อนพอช่วยได้นะครับ การลดความเครียดต่างๆ พอช่วยได้ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคที่ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงการใช้ยาไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆต้องใช้อ่ะเรากลับไปดูข้อที่หนึ่งเหมือนฟังเพลงนะ
ค่ะ
วนกลับไปข้อที่หนึ่งคือหลีกเลี่ยงยาที่ต้องรับประทานแต่ถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้ล่ะ
อา ค่ะ
ทำยังไงดี สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเลี่ยงยาไม่ได้ครับกฎข้อแรกเลยที่ต้องจำไว้เสมอคืออย่าซื้อยาทานเอง
อา
โดยเฉพาะซื้อจากใครก็ไม่รู้
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นยาที่ท่านได้รับจากคุณหมอ ได้รับจากเภสัชกรที่ร้านยา ซึ่งท่านได้แจ้งประวัติกับคุณหมอหรือเภสัชแล้วว่าท่านกำลังตั้งครรภ์หรือมีแผนกำลังจะตั้งครรภ์อยู่นะครับ ให้เขาเลือกยาหรือเลือกวิธีการรักษาที่ปลอดภัยสำหรับลูกน้อยในครรภ์ อันนั้นก็จะเป็นทางออกอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดข้อสี่ครับ
ค่ะ
อย่าลืมถ้าท่านทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์หรือมีแนวโน้มที่จะตั้งครรภ์อย่าลืมไปฝากครรภ์แล้วก็ตรวจครรภ์อย่างสม่ำเสมอ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยคุณหมอก็จะเป็นผู้ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือช่วยให้คำแนะนำกับเราได้ อันนี้ก็จะเป็นทริคทั้งหมดสี่ข้อนะทวนกันอีกหนึ่งทีครับข้อที่หนึ่งครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงยาที่รับประทาน
ค่ะ
นะครับพยายามใช้ยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะที่นะหรือใช้ภายนอกดีที่สุดนะครับสองนะดีกว่านั้นก็คือไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยนะใช้ทางเลือกอื่น
ค่ะ อืม
ที่เป็นแนวทางอื่นได้สามถ้าจำเป็นต้องใช้
ค่ะ
นะครับแจ้งเสมอนะครับว่าเราตั้งครรภ์หรือเรากำลังมีน้องอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ซื้อยาหรือได้รับยาต้องมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือเภสัชกรที่ร้านยาและสุดท้ายไปตรวจครรภ์อย่างสม่ำเสมอทั้งสี่วิธีนี้ครับก็จะเป็นวิธีทางหรือเป็นเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้การตั้งครรภ์ของเรา ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ลูกน้อยของเราก็จะปลอดภัยครับ
สี่ข้อสี่หลักการหลักสำคัญที่อาจารย์บอกไว้นะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆล่ะคะอาจารย์จำเป็นต้องกินยาเนี่ย มียาอะไรที่ปลอดภัยและสามารถใช้ได้สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือสุภาพสตรีที่มีแพลนว่ากำลังจะตั้งครรภ์บ้างคะ
ครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแค่บางอาการแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราพูดกันทั้งหมดเนี่ย ผมว่าวันนี้เราก็คงต้องฟังกันทั้งวัน
ค่ะ
นะ เพราะว่าอาการมีเยอะมาก ดังนั้นเราจะพูดถึงเฉพาะอาการเบื้องต้นที่เรามักจะเจอปัญหาบ่อยๆ ในผู้หญิงที่เริ่มตั้งครรภ์โดยเฉพาะท้องอ่อนๆและเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ อาการแรกเลยคืออาการแพ้ท้อง
อ่าแน่นอน
นะอาการคลื่นไส้อาเจียนตื่นเช้ามาเวียนหัวต่างๆนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยยาที่ปลอดภัยในลักษณะของการรักษาอาการเวียนศีรษะหรือแพ้ท้องดีที่สุดสำหรับคนตั้งครรภ์และปลอดภัยนะครับ ก็คือ พวกวิตามิน บี หก
ค่ะ
นะครับ หรืออาจจะเป็นยาแก้บรรเทาอาการเมารถที่เรารับประทานแก้เมารถกันนะครับ ใน ในชื่อ ทางยาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นตัวไดเมนไฮดริเนตนะครับ ซึ่งเป็นยาเม็ดเหลืองๆนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่พอใช้ได้ แต่อย่าลืมนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ต้องใช้ตามข้อบ่งใช้แล้วก็รับประทานให้เหมาะสมด้วย อันนั้นคืออาการแรกนะครับ อาการที่สองที่เจอบ่อยก็คือปวดศีรษะ นะ ปวดศีรษะเนี่ยยาตรงไปตรงมาก็คือยาสามัญประจำบ้าน
อา
พาราเซตามอล ถ้าท่านไม่แพ้นะครับ ท่านรับประทานได้ ครั้งละหนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดแล้วแต่ความรุนแรงของอาการทานซ้ำทุก
ค่ะ
สี่ถึงหก ชั่วโมงได้เลยนะครับ
อืม
อันที่สามครับ อาการที่อาจจะมากับคนคนท้องแล้วก็อยู่ในเมืองกรุง
อืม
นะหรือเมืองใหญ่ๆก็คืออาการภูมิแพ้
ค่ะ
อาการผื่นคันทั้งหลายนะอาการน้ำมูกไหลนะพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้นะถ้าถ้าย้อนกลับไปฟังกฎสี่ข้อจะเห็นว่าอาการนี้มีทางเลือกครับ
ค่ะ
ทางเลือกที่ที่ดีมากของอาการพวกคัดจมูกแน่นจมูกมีน้ำมูกไหลคือการล้างจมูก
อา
เพราะว่าไม่ต้องใช้ยาใช่ไหมครับใช้แค่น้ำเกลือล้างสวนเข้าไปในโพรงจมูกก็ทำให้กำจัดพวก เสม กำจัดพวกน้ำมูกต่างๆออกมาได้นะครับ แล้วก็แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ยาก็อาจจะต้องใช้ยาที่ ออกฤทธิ์สั้นๆแล้วก็อาจจะต้องมีอาการข้างเคียงบ้างเช่นง่วงนอน
อืม
นะอันนี้ก็อาจจะจำเป็นต้องต้องแลกกันนะอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่สามกรณีถัดมาครับก็คืออาการท้องผูก เพราะว่าคนท้องพอท้องใหญ่ขึ้นน้ำถุงน้ำคร่ำที่ใหญ่ขึ้นก็จะไปกด นะลำไส้ทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวไม่ดีบางทีมีท้องผูกนะยาระบายที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแนะนำเป็นพวกยาที่เพิ่มกาก นะรับประทานแล้วเพิ่มกากแล้วดื่มน้ำเยอะๆหรือไม่ไม่จำเป็นต้องทานยาระบายครับแค่เพิ่มผักเพิ่มผลไม้ที่มีกากใยดื่มน้ำเยอะๆก็สามารถช่วยในการแก้ไขปัญหานี้ได้นะหรือถ้าจำเป็นจริงๆอาจจะต้องใช้ยาสวนทวารหนัก เพราะเวลาเราใช้ยาสวนทวารหนักเนี่ยยาจะออกฤทธิ์เฉพาะตรงตำแหน่ง ทวารหนักที่เราใช้มันก็จะไม่ดูดซึมนะนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกทางออกหนึ่งที่เราพบว่ามีความปลอดภัยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ทุกท่านต้องจำไว้เสมอนะครับยาทุกตัวที่เมื่อกี้ผมพูดถึงถึงแม้ว่าจะเป็นยาที่เราแนะนำให้ใช้ในกรณีของหญิงตั้งครรภ์แต่ยาพวกนี้ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคงมีความเสี่ยงเกิดขึ้นในแต่ละผู้ป่วยแต่ละท่านได้มากน้อยต่างกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่างที่บอกไม่ใช้ดีที่สุดนะครับหาทางออกหาทางเลือกดีที่สุดจำเป็นอย่าลืมปรึกษาคุณหมอปรึกษาเภสัชก่อนเสมอครับ
และก็อย่าลืมแจ้งด้วยว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ
อ่าใช่แล้วถูกต้องครับ
แล้วมียาอะไรคะอาจารย์ที่ห้ามเลยจำเป็นต้องห้ามจริงๆและเกิดอันตรายจริงๆบ้างคะ
ครับยาที่คุณโบพูดถึงเนี่ยถามว่าถ้าถ้าถามว่ายาต้องห้ามโอ้ยมีเยอะเลย
อืม
แต่ยาที่ผมอยากให้ทุกท่าน จำติดหัว
ค่ะ
เอาไว้กรณีที่โดยเฉพาะโดยเฉพาะกรณีที่ท่านกำลังแพลนจะตั้งครรภ์
อา
นะครับเพราะว่ายาพวกนี้ที่บอกว่าอันตรายมากเพราะอะไรเพราะอันที่หนึ่งรับประทานแล้วอาจจะทำให้ทารกออกมาพิการแน่ๆอันนี้ต้องใช้ว่าพิการแน่ๆมีรายงานทางการแพทย์เต็มไปหมดว่าถ้าคนท้องหรือกำลังยังไม่รู้ว่าตัวเองท้องแต่เกิดกินยาตัวนี้อยู่
อ่าแน่ๆเลยนะ ค่ะ อืม
แล้วตั้งครรภ์ขึ้นมาโอกาสที่เด็กในครรภ์จะพิการเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแปลว่าสุดท้ายต้องต้องแท้งต้องหรือต้อง terminate ซึ่งอันนั้นก็คงไม่ดีใช่ไหมครับอันนี้คือยากรณีที่หนึ่งนะกรณีที่สองคือ
ค่ะ
รับประทานเข้าไปแล้วทำให้แท้งแน่ๆอ่าอันนี้คือยากลุ่มที่ผมอยากให้จำเอาไว้แล้วก็เป็นยาที่ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยห่วง
อา
เพราะว่าส่วนใหญ่ท่านจะอยู่ในมือคุณหมออยู่แล้วคุณหมอสูตินรีแพทย์แต่กลุ่มที่ผมห่วงมากคือกลุ่มที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์
ค่ะ อา
นะแล้วแล้วท่านมีเพศสัมพันธ์โดยที่ท่านไม่ป้องกันนะยาตัวที่หนึ่งเลยครับที่ที่อยากอยากให้ท่านผู้ฟังรับทราบแล้วก็ต้องจำไว้คือยารักษาสิว
อา
ชนิดที่บางทีน้องๆวัยรุ่นเนาะรับประทานยาใช่ไหมครับแล้วไปรักษาสิวหน้าอยากหน้าใสปิ๊งปังปิ๊งปังนะครับอยากหน้าสวยไปทานยารักษาสิวเป็นประเภทยาที่เป็นวิตามิน
อืม
A
ค่ะ
หรือเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A นะครับถ้าเป็นชื่อในวงการที่เรารู้จักกันก็คือตัวไอโซเตรติโนอิน นะครับซึ่งยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาที่ถ้า บางผู้ฟังบางท่านบอกเฮ้ยยาอะไรไม่รู้จักบางทีลืมชื่อยาด้วยซ้ำแต่โอเคมันเป็นยารักษาสิวนะมันเป็นตัวที่ฉันกินอยู่หรือเปล่าวิธีสังเกตง่ายๆครับ
ค่ะ
ยาตัวนี้เวลาเราแนะนำให้ทานเนี่ยจะแนะนำให้ทานตอนก่อนนอนหรือตอนเย็นและทานแล้วท่านจะต้องเอ่อใช้คำว่า
อา
ทากันแดดเสมอ
อา
เพราะว่ามันจะทำให้ผิวหนังเนี่ยไวต่อแสงมากนะซึ่งยาประเภทนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวที่อันตรายที่สุดคือยารับประทานแน่นอนตรงไปตรงมานะครับแต่ยากลุ่มหนึ่งคือยาที่เป็นยาทาภายนอกที่ทาหน้าเนี่ยครับทาก่อนนอนเนี่ยนะเพื่อเพื่อกรณีของการลอกของเซลล์ผิวเนี่ยนะแล้วลดการอุดตันของรูขุมขนเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีรายงานเช่นเดียวกันว่าถ้าใช้นะก็มีความเสี่ยงนะดังนั้นถ้าเป็นไปได้ตัววิตามิน
ค่ะ ค่ะ
เอ เนี่ยครับเป็นตัวที่เราแนะนำว่าถ้าท่านจะท้องนะครับถ้าท่านจะท้องถ้าท่านรับประทานยาอยู่นี้อันนี้เฉพาะรับประทานเลยฮะท่านต้องหยุดยาตัวนี้ก่อนตั้งครรภ์หนึ่งปี
อืม หนึ่ง ปีเลย
หนึ่งปีเลยนะครับ
อืม
หนึ่งปีเลยเพราะว่าวิตามิน เอ เป็นวิตามินที่สะสมในไขมัน นะรับประทานแล้วอยู่ในไขมันร่างกายนานมากกว่าที่มันจะกำจัดออกไปหมดจากร่างกายเนี่ยงานวิจัยบอกอย่างอย่างเร็วสุดก็คือหกเดือนครับแต่ play safe ก็หนึ่งปีแน่ๆนะแล้วจากนั้นพอหยุดยาเกินหนึ่งปีท่านค่อยแผนตั้งครรภ์ไปอันนี้ก็จะเป็นยาตัวแรกนะครับยาตัวที่สองที่ ต้องจำให้ได้แน่นอน
ค่ะ
ก็คือประเภทยาแก้ปวดศีรษะไมเกรน
อ้าว นี่ใกล้ตัวเลย
นะใกล้ตัวมากนะฮะโดยเฉพาะยาที่ชื่อว่าคาเฟอร์กอต ผมว่าคนที่เป็นไมเกรนจะคุ้นตัวนี้มากเวลาที่แบบปวดไมเกรนกินเข้าไปปั๊บเนี่ยไม่เกินชั่วโมงนึงเนี่ยชะงักเลยนะประสิทธิภาพดีมากแต่ยาตัวนี้มีข้อเสียตรงที่ว่ามันทำให้เกิดการหดตัวของหลอดเลือดอย่างรุนแรงโดยเฉพาะหลอดเลือดทั้งร่างกายดังนั้นแน่นอนครับหลอดเลือดหรือเส้นเลือดที่วิ่งไปเลี้ยงที่มดลูกหรือถุงน้ำคร่ำของกรณีตัวอ่อนเนี่ยก็จะถูกหด
อืม
หรือถูกลดปริมาณเลือดที่ไปบริเวณนี้ด้วยซึ่งบางครั้งรุนแรงจนกระทั่งทำให้เกิดการขาดเลือดของถุงน้ำคร่ำหรือว่าของมดลูกแล้วก็ทำให้เกิดการแท้งเกิดขึ้นได้ นะนี่เป็นยาที่หลีกเลี่ยงโดยเฉพาะกรณีไมเกรนนะครับอันนี้มีสองตัวนะครับหนึ่งยารักษาสิวสองเรื่องของไมเกรนครับอันที่สามครับที่
ค่ะ
อาจจะต้องระวังอีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวกสมุนไพรต่างๆคือหลายครั้งเนี่ยนะครับผู้ผู้บริโภคหรือผู้ฟังหลายท่านเนี่ยมีความเข้าใจว่า
ค่ะ
สมุนไพรคือสมุนไพร
อา ไม่มีอันตราย
ใช่เลยแต่ถามว่าใช่จริงหรือเปล่าสมุนไพรไม่มีอันตราย ไม่ไม่จริงเสมอไปนะครับเพียงแต่ว่าสมุนไพรเนี่ยไม่ถูกเรียกว่า
ค่ะ
กล่าวเตือนในแง่ของอันตราย เพราะว่ามันไม่ใช่ยา
อืม
เพราะสมุนไพรมีหลายรูปแบบมากมีทั้งที่อยู่ในอาหารเสริมมีทั้งที่อยู่ในยาแผนโบราณมีทั้งที่อยู่ในผลิตภัณฑ์อื่นๆปนๆกันเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดไม่ใช่ยาเนี่ยครับการเตือนจะไม่เกิดขึ้นนะหรืออาจจะบางครั้งผู้บริโภคเองก็เรียกว่าประมาทต้องใช้คำนี้คือใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรบางอย่างแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณบลูบอกคือว่าคิดว่าปลอดภัยไม่มีอันตรายนะก็เลยไม่ได้สนใจอะไรและอย่าลืมว่าสมุนไพรหลายตัวไม่ได้ถูกศึกษาในคนท้องนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นคือเราไม่ทราบว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอย่างไรอันนี้คือยากลุ่มหลักๆที่
ค่ะ
เรียกว่าต้องห้ามสำหรับกรณีการตั้งครรภ์ครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ายาต้องห้ามเนี่ยแน่นอนเลยหลักๆเลยนะคะก็ใกล้ตัวเราด้วยต้องจำแล้วก็ท่องกันไว้ให้ดีใช่ไหมคะสอบถามอาจารย์นิดหนึ่งถ้าสมมุติว่าสุภาพสตรีหลายๆท่านเนี่ยไม่รู้ตัวว่าท้องสมมุติว่าผ่านไป สองสาม เดือนแล้วรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองใช้ยาพวกนี้แหละที่ต้องห้ามควรจะทำอะไรเป็นอันดับแรกคะ
โอ้อันนี้คำตอบนี้ง่ายมากครับ หนึ่ง หยุดใช้ยาตัวนั้นก่อน
อา
นะสอง เดินไปหาสูตินรีแพทย์เพื่อตรวจครรภ์นะครับแล้วก็อย่าลืมแจ้งคุณหมอด้วย
ค่ะ
ว่าคุณหมอคะหนู รับประทานยา ตัวนี้อยู่
อืม
นะครับในระหว่างนี้ซึ่งยังไม่รู้ว่าตั้งครรภ์เดี๋ยวคุณหมอจะเป็นผู้ที่จะช่วยติดตามแล้วก็ช่วยให้คำแนะนำเพิ่มเติมเอง
อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันไปเองนะคะมาดูกันต่อคราวนี้คลอดออกมาแล้วยาอะไรต้องห้ามสำหรับคุณแม่ให้นมลูกและยาอะไรที่สามารถใช้ได้บ้างคะ
ครับหลักการเหมือนเดิมครับก็คือยาอะไรที่รับประทานก็จะเข้าเลือดได้แต่นี้จะเปลี่ยนที่แล้วครับกรณีการให้นมเนี่ยคือแปลว่าคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยจะสื่อสารกันผ่านทางน้ำนมเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้ายาตัวไหนเข้าอยู่ในกระแสเลือดแล้วสามารถถูกขับออกจากร่างกายผ่านทางน้ำนมได้
อา ค่ะ
แปลว่าคุณลูกที่ดูดนมก็จะได้รับยาเข้าไปด้วยใช่ไหมครับดังนั้นแน่นอนในหลักการทั่วไปยังคงเหมือนเดิมคือถ้าไม่จำเป็น
อืม
กรุณาหลีกเลี่ยงการใช้ยาในกรณีการให้นมบุตรหรือในช่วงที่ให้นมอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดอันที่สองถ้าเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเลี่ยงไม่ได้โดยทั่วไปเราจะแนะนำให้ปั๊มนมทิ้ง
อา ค่ะ
นะครับแล้วแต่ว่าถามว่าจะต้องใช้คำว่าปั๊มนมทิ้งนานแค่ไหนนะเช่นสมมุติเรากินยาตอนเช้าเราจะต้องปั๊มนมทั้งวันไหมหรือสองวันไหมถึงจะสามารถให้นมลูกซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้
ค่ะ
อันนี้ขึ้นกับยาแต่ละชนิดนะครับยาบางตัวเนี่ยออกฤทธิ์สั้นๆครับเพราะฉะนั้นแปลว่ากินเช้าเย็นปั๊มได้เย็นเย็นให้ลูกทานได้เลย ปั๊มตรงกลางแค่ทีสองทีนะแต่ยาบางตัวออกฤทธิ์ยาวพอเอายาวปั๊บแปลว่าทั้งวันเนี่ยวันนั้นอาจจะต้องทิ้งนมไปเลย
อืม ค่ะ
นะแล้ววันรุ่งขึ้นถึงจะเริ่มให้ลูกทานนมได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือกฎสองข้อหนึ่งไม่กินดีที่สุด
ค่ะ
สองถ้ากินอยู่ดีที่สุดก็คือควรจะปั๊มทิ้งนะทีนี้ถามว่ายาอะไรที่ปลอดภัยวนกลับไปที่เดิมเลยครับเหมือนกับกรณีของการ
อืม ค่ะ
ตั้งครรภ์เมื่อกี้ยาพื้นฐานของการรักษาไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ท้องอยู่หรือว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่ยาที่ปลอดภัยจากค่อนข้างคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
นะครับเช่น เวลาที่ปวดศีรษะ
อืม
พาราเซตามอลเนี่ยครับก็เป็นยาที่ปลอดภัย
ค่ะ
สำหรับกรณีคุณแม่ที่ให้นมด้วยเด็กเองก็ทานพาคือถ้าท่านนึกภาพเด็กเป็นไข้ก็ต้องทานพาราเซตามอลนั่นแปลว่าพาราเซตามอลเองเนี่ยในเด็กก็สามารถทานได้ดังนั้นถ้าคุณแม่ทานอยู่แล้วเกิดมีพาราไหลออกผ่านน้ำนมไปถึงตัวเด็กด้วยก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับในแง่ของยาลดน้ำมูกก็เช่นเดียวกันนะก็อาจจะเป็นยาลดน้ำมูกประเภทที่ง่วงนอนก็อาจจะช่วยในแง่ของการบรรเทาอาการแล้วก็มีความปลอดภัยได้นี่คือยาที่เรียกว่าค่อนข้างปลอดภัย
อืม ค่ะ
ทีนี้คำถามคือแล้วยาที่ไม่ปลอดภัยล่ะ
อืม
ยาที่ไม่ปลอดภัยส่วนใหญ่เนี่ยถามว่ามีเยอะไหมจริงๆมีเยอะครับแต่ถ้าจะจำง่ายๆก็คือเป็นยาที่มักจะออกฤทธิ์ต่อสมอง
อา
ก็คือเป็นยาที่ใช้รักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทหรือระบบจิตใจนะเช่นยานอนหลับ
ค่ะ
ยาคลายเครียดเพราะบางทีคุณแม่เหนื่อยมาก
อืม
นะเลี้ยงลูกหนักมีเหนื่อยนะมีภาวะเครียดหลังคลอดก็บางทีได้ยาคลายเครียดหรือว่าอาจจะไปซื้อยาประทานเองที่เป็นยาระงับความวิตกกังวลยาคลายเครียดยาช่วยนอนหลับพวกนี้เป็นยาที่กดสมองครับและยาผ่านน้ำนมได้ดังนั้นถ้าเกิดว่ารับประทานแล้วลูกประทานนม ลูกอาจจะนอนหลับมากขึ้นบางคนชอบเลย
ค่ะ
<laughs> ลูกไม่ตื่น <laughs> ไม่กวนแต่จริงๆแล้วอันนั้นเป็นอาการข้างเคียงที่อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นยากลุ่มเดียวที่ผมอยากให้พวกเราจำไว้ว่ายาที่ค่อนข้างจำเป็นและควรหลีกเลี่ยงในกรณีของการให้นมบุตรจะเป็นยาที่ออกฤทธิ์กับระบบประสาทส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ก็เป็นยาที่ควรจะหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งนะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากยาแล้วเนี่ย การรับประทานอาหารของคุณแม่เนี่ยแน่นอนส่งผลถึงทารกในครรภ์ มีเครื่องดื่มอะไรบ้างคะอาจารย์ที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเลย
ถ้าถามว่าต้องหลีกเลี่ยงเลยเนี่ยครับก็คงหนีไม่พ้นเครื่องดื่มที่ถ้าถ้าเอาตรงๆคือไม่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
อ่าเช่นแน่นอนก็แอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะอ่าจริงๆอย่างชากาแฟเองเนี่ยถามว่าทานได้ไหม เอ่อ ทานได้
ค่ะ
ทานได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะเพราะการทานชากาแฟเพราะว่าชากาแฟก็เข้าร่างกายคุณแม่แล้วก็ออกน้ำนม
อา
เหมือนเดิมถามว่าเด็กกินกาแฟเป็นยังไง
ตาค้าง
<laughs> ใช่
ไม่นอน
ใช่กาแฟเด็กเด็กก็มีหัวใจเด็กมีสมองเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีกาแฟมีชาเข้าไปในตัวเด็กก็ทำให้เด็กเกิด
ค่ะ
alert หรือจะเกิดการกระตุ้นเด็กบางทีก็กลายเป็นนอนไม่หลับกลายเป็นงองแงมากกว่าปกติก็เจอได้ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับชากาแฟนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกอันนึงที่ต้องหลีกเลี่ยงแน่นอนคือเรื่องการสูบบุหรี่
ค่ะ อืม อา
นะนี่เป็นสิ่งที่จริงๆไม่ดีเลยทั้งตัวคุณแม่ทั้งตัวคุณลูกนะรวมรวมถึงตัวคนในบ้านด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าท่านตั้งครรภ์ท่านมีลูกเล็กอยู่ในบ้านบุหรี่คือสิ่งต้องห้ามมากแล้วก็จากข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยครับเราพบว่าถ้าคุณแม่สูบบุหรี่หรือแม้แต่บางทีไม่ใช่คุณแม่นะเป็นคุณพ่อเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ในบ้านใช่สูบบุหรี่แล้วเกิดในบ้านมีเด็กเล็กเราพบว่าเด็กเล็กในบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคภูมิแพ้มีโอกาสที่จะเกิดโรคหืดได้มากกว่าเด็กปกติหลายเท่าตัวนะครับซึ่งอันนั้นก็คงเป็นสิ่งที่
ค่ะ คนในครอบครัว
เรียกว่าเป็นเป็นผลกระทบกับลูกน้อยกับเด็กเล็กๆในอนาคตต่อไป
ดังนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะ คนในครอบครัวถ้ามีเด็กเล็กอยู่ในบ้าน และสรุปสุดท้ายเนี่ยยาอะไรที่วันนี้อาจารย์จะเน้นย้ำเลยว่าห้ามกินแน่นอนในหญิงที่ให้นมบุตรคะ
ครับก็หลักๆนะครับก็คงเป็นเรื่องยาที่ออกฤทธิ์ต่อสมองนะมันที่มันที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปยานอนหลับยาคลายเครียดนะครับแต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับกฎเหล็กยังคงอยู่คือแปลว่าบางครั้งท่านจำเป็นต้องทาน
ค่ะ อื
คุณหมอสั่งให้ก็แปลว่าท่านต้องทานนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาจะทานแล้วเนี่ยท่านก็จะต้องรู้ว่ายาตัวนี้ในเด็กมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ซึ่งคุณหมอหรือเภสัชกรจะเป็นผู้ให้คำแนะนำท่านเองว่าถ้าคุณทานยาตัวนี้อยู่ คุณสามารถให้นมลูกได้ตามปกติ หรือถ้าท่านทานยาตัวนี้อยู่ ท่านควรจะต้องปั๊มนมทิ้ง หรือเว้นระยะเวลาในการให้นมลูกก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในกรณีแบบนี้ หรือหรือหลายครั้งเลยนะ ถ้าไม่สบายจริงๆ ก็ต้องงดการให้นม ก็จำเป็นก็ต้องงดไปนะกฎเหล็กเหมือนเดิมอย่าลืมกฎเหล็กของเราฮะทุกอย่างยาทุกอย่างมีข้อดี ยาทุกอย่างมีข้อเสีย ไม่มียาตัวไหนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคนท้องในคนให้นมบุตรนะครับ
พูดกันง่ายๆว่าหลีกเลี่ยงการรับประทานยาจะดีที่สุด
จริงๆอีกนิดเดียวครับคุณบูคือเติมนิดนึงคือนอกจากหลีกเลี่ยงก็คือทำตัวเองให้แข็งแรงเพราะถ้าเราแข็งแรงเราก็ไม่จำเป็นต้องทานยา
ค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะ
ครับ
เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้ได้ความรู้กันอย่างมากเลยนะคะสำหรับยาอะไรที่ต้องห้ามในการกินขณะที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่รวมถึงวิธีการดูแลตัวเอง ซึ่งทางด้านอาจารย์เนี่ยแนะนำมาแล้วว่าการทำตัวเองให้แข็งแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด จบกันไปแล้วค่ะวันนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกใช้ยาให้ปลอดภัยกับคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์กันไปแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนค่ะยังสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ORYOR ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ORYOR ดอท คอม และในตอนต่อไปค่ะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกยิ่งขึ้นกับการกินยาและการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทุกคนสามารถติดตามสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube รวมถึง ไลน์ Official ในชื่อ FDA Thai นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรธนรัตน์สุนเสน่ห์อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่มาเจาะลึกข้อมูลดีๆให้เราอีกแล้วในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ และวันนี้ค่ะบลูสุดาทิพย์ศรีรับสายนะคะ และอาจารย์ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน FDA Podcast Health Product Guide เจาะลึกผลิตภัณฑ์สุขภาพ เลือกใช้อย่างไรให้ถูกต้องโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย ในตอนหน้า ตอนนี้บูลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ